ร้อน อยู่ไหนก็ร้อน เฮ้ย ร้อน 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 เย็นสบาย เย็นสบาย ร้อนเว้ย จะตายอยู่แล้ว น้ำ น้ำ น้ำ
ชวง <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้ว พรุ่งนี้อาบน้ำดีกว่า อาบน้ำทาแป้งแล้ว เย็นสบาย ไม่น่าออกไปข้างนอกเลย ดีนะที่เราฉลาด อากาศร้อนๆ ยิ่งต้องอาบน้ำและทาแป้งเย็น โอ้ย โอเค ต้องฉลาดฉลาดนะ ร้อนแล้วอย่าบ้า โอ้ย สบายครับ สบาย สบาย โอเคครับ ลาไปก่อน คลิปนี้ลาไปก่อน จุ๊บๆ อย่าลืมติดตามที่ช่องผจญภัยที่บ้านนอกด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกยอดวิวครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ